ไปต่อครับ โอ้โห เรียบร้อย โอ้ นี่ครับสตาร์บอยครับโอ้โหอีกแล้วครับสตาร์บอยครับจาก DJR ครับ เปิดไปจังหวะนี้จับบอลได้ไปต่อแล้วที่เข้าไปโอ้โห เรียบร้อย เป็นหมายเลข7สตาร์บอยครับจาก DJR ครับ ไปต่อครับนี่ครับ เอาแล้วโตกลับแล้วครับแท็บเลยครับจ่ายมาสตาร์บอยสตาร์บอยเองเอาแล้วโกล1-0ครับโดยสตาร์บอยหมายเลข7ครับจาก DJR ครับ สตาร์บอยเจ๊งโอ้โห เรียบร้อย 3-0ครับสตาร์บอยเบอร์7โอ้โหว่าวันนี้เป็นดาวเด่นเลยครับสตาร์บอยครับ